เรื่องย่อซีรี่ย์เกาหลี รักป่วน วิญญาณหลอน ประเภท แฟนตาซี โรแมนติก คอมเมดี้ สยองขวัญ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวสยองขวัญผสมรักโรแมนติก ของผู้หญิงที่มองเห็นวิญญาณ กับผู้ชายที่คอยปกป้องเธอ โซจีซบมารับบทเป็นซูจุงวอน CEO ขี้เหนียว โลภมากและหลงตัวเอง ซึ่งวัดค่ามิตรภาพกับทุกคนด้วยเงิน ในขณะที่แทกงชิน รับบทโดยกงฮโยจิน เป็นเลขาที่จมอยู่กับความเศร้า และมองเห็นวิญญาณได้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ และนั่นทำให้เธอกลายเป็นโรคนอนไม่หลับ เธอใช้ชีวิตอย่างสันโดษและปิดตัวเองเพราะสิ่งที่เธอเป็น ซีรีส์เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่คนหลายๆคนมาเจอกัน คนหนึ่งเห็นและได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ส่วนอีกคนกลับมองเห็นและรับรู้แค่สิ่งที่เขาต้องการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามชมกันได้ใน รักป่วนวิญญาณหลอน The Master's Sun